เรียบเรียงคำร้อยฝากเพลงลอยสายลมแผ่วเบา
นี่คือถ้อยคำจากเนื้อเพลงฝากเพลงถึงเธอที่ครูวิสาคันทัพนักแต่งเพลงกวีชื่อดังได้ประพันธ์ไว้อย่างหมดจดงดงามนะครับเพลงนี้กลายเป็นเพลงที่สร้างแรงบันดาลใจให้ใครหลายคนอยากแต่งเพลงได้เพราะๆอย่างนี้บ้างในส่วนของผู้ฟังคอเพลงต่างก็ยกให้เพลงนี้เป็นเพลงดังอมตะที่ยังครองใจตั้งแต่ได้ฟังครั้งแรกเมื่อวัยเด็กหรือหนุ่มล่วงเลยมาจนถึงปัจจุบันถือเป็นเพลงชั้นครูที่เข้าไปอยู่ในใจและความทรงจำของใครหลายคนเห็นได้จากมีคนนำมาขับร้องใหม่มากมายเช่นฝนธนสุนทรธันวาราศีธนูพงศิษฐ์คัมภีร์มนต์สิทธิ์คำสร้อยอรวีสัจจานนท์เต๋าภูสินสิงห์เท่าสราวุธเป็นต้นผู้ขับร้องต้นฉบับเพลงนี้คือสนธิสมมาตรนักร้องที่เคยมีคนให้ฉายาว่าทูลทองใจอีสานเจ้าของน้ำเสียงในเพลงดังเช่นลูกทุ่งคนยากออกพรรษาที่เชียงคานด่วนบขสเป็นต้นครูวิสาคันทัพผู้แต่งเพลงนี้เคยเขียนถึงที่มาที่ไปของเพลงนี้ไว้ว่าเพลงฝากเพลงถึงเธอเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องสวรรค์บ้านนากำกับการแสดงโดยสุรสีห์ ผาธรรมพระเอกคือปิยะตระกูลราชซึ่งเพลงประกอบหนังบางส่วนเป็นของครูพงศักดิ์จันทรุขาและแอดคาราบาวเพลงของครูวิสาก็มีหลายเพลงในหนังเรื่องนี้ที่นำมาทำใหม่แล้วได้รับความนิยมเช่นเพลงรักที่อยากลืมออนซอนเดย์เป็นต้นตอนนั้นผมเพิ่งกลับออกมาจากป่าใหม่ๆหลังจากไปอยู่มาร่วม4 ปีผมเช่าแฟลตดินแดงอยู่สุรศรีมาหาและชักชวนให้แต่งเพลงประกอบหนังของเขาผมถามถึงนักร้องเขาบอกว่าชื่อสนธิสมมาตรเราเลยคุยกันเป็นเรื่องยาวเพราะช่วงสนธิร้องเพลงโด่งดังผมอยู่ในป่าไม่มีโอกาสได้ฟังซุ้มเสียงสนธิเลยแล้วเขาก็พาตัวมาให้รู้จักร่ำสุรากันร้องเพลงสดๆให้ฟังจนผมซึมซับลึกซึ้งตีเนื้อเสียงสนธิแตกจำแนกลีลาอารมณ์เพลงได้เรียกว่าเสียงเขาช่ำเต็มอยู่ในหัวใจผมคิดว่าซึมซับเอาน้ำเสียงและทางเพลงของสนธิไว้ได้หมดขณะเดียวกันก็อ่านขาดถึงความต้องการของสุรศรีว่าอยากให้สร้างสรรค์เพลงออกมาแบบไหนงานเพลงส่วนใหญ่ของสนธิเป็นงานเพลงในแนวที่เรียกว่าลูกทุ่งอีสานเพลงของเขาส่วนมากแต่งโดยสองครูคือครูพงศักดิ์จันทรุขาและครูสุรินทร์ภาคสิริเรียกว่ารู้ทางกันดีผิดกับผมซึ่งเป็นมือใหม่จริงๆใช้เวลาปั้นเวลาฟัดกับเพลงนี้อยู่ไม่นานนักก็สำเร็จครูวิสาเล่าว่าพิถีพิถันกับคำร้องอยู่ไม่น้อยก็ได้ผลงานที่พออกพอใจครั้งหนึ่งครูลพบุรีรัตน์บรมครูเพลงลูกทุ่งศิลปินแห่งชาติก็เอ่ยปากชื่นชมและชื่นชอบเพลงนี้กับครูวิสาโดยครูลบก็เพิ่งทราบว่าเพลงนี้ครูวิสาเป็นคนเขียนครูวิสาเขียนเล่าไว้ในหนังสือว่าต้องนับว่าเป็นเพลงที่สมบูรณ์มากรักมากเพลงหนึ่งและภูมิใจอยู่ลึกๆท่อนแยกเพลงนี้ที่ร้องว่า
ล ช่วยกระซิบบอก
เป็นตอนที่ผมนึกสาใจและขำอยู่คนเดียวที่ตอนแต่งเพลงนี้ไปเกี่ยวร้อยเอาเมโลดี้ของเพลง Sad Lisa ของ Cat Stevens
Tell me what's making you sad.
ช่วยกระซิบบอก
มาประสานหลอมรวมเข้ากับทำนองลูกทุ่งได้อย่างดูงามผมว่าเมโลดี้ตรงนี้มันหวานหวิวหวามดีครูวิสากล่าวทิ้งท้ายนี่เป็นที่มาที่ไปของเพลงฝากเพลงถึงเธอที่แสนคลาสสิกอยู่เหนือกาลเวลาเท่าที่พอจะค้นหาได้
สื่อรักเรา รักแห่งสองเราที่ร้างที่ลาลับ